จากเหตุน้ำท่วมนะคะ เรายังคงอยู่กันที่สหรัฐค่ะ คราวนี้เราไปกันที่ซีแอตเทิลนะคะตำรวจมีการเผยแพร่คลิปคลิปหนึ่งออกมาค่ะ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็การไล่ล่าตัวคนร้าย ที่ก่อเหตุโดยการควงปืน แล้วก็บุกเข้าไปในร้านค้าต่างๆ แถมยังมีการหลบหนีการจับกุมจนท้ายที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชม คนร้ายรายนี้ถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอขณะที่ตำรวจซีแอตเทิลของสหรัฐกำลังขับรถไล่ล่าคนร้ายรายหนึ่งนะคะ หลังจากที่ควงปืนเข้าไปข่มขู่พนักงานร้านค้าในย่านธุรกิจหลายร้านค่ะ ทั้งร้านกาแฟร้านอาหารรวมทั้งร้านขายสินค้าอีกหลายแห่งนะคะ ก่อนที่จะใช้ปืนจี้บังคับเจ้าของรถยี่ห้อ Volkswagen สีแดง ขับหลบหนีตำรวจเข้าไปในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ และจี้ชิงรถแวนอีกคัน ขับหลบหนีต่อไปอีกค่ะ จนขับไปถึงร้านเช่ารถ และได้ขโมยรถเชฟวี่คามาโร่ขับหลบหนีอีกนะคะ แม้ว่าตำรวจจะมีการระดมกำลังสกัดจับทุกเส้นทาง ก่อนที่คนร้ายพยายามขับรถพุ่งเข้าใส่ตำรวจ และเล็งปืนมายังเจ้าหน้าที่ทำให้ตำรวจต้องเปิดฉากยิงเข้าใส่ จนคนร้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ จากการตรวจพบนะคะพบปืน 2 กระบอกอยู่กับตัวของคนร้าย ซึ่งตำรวจก็กำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุและแรงจูงใจของคนร้ายรายนี้ และย้ายตำรวจ 12 นายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ไปช่วยราชการเพื่อเปิดทางให้การสอบสวนเป็นไปอย่างโปร่งใสค่ะ